สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้แม่สาวน้อย
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
Dominating.
เอาผีหลอก
Wipeout.
ฝันดีครับน้อง
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
อายุเท่าไหร่นะ
30ครับ
30ทำไมเสียงเด็กจังอ่ะ
แล้วเป็นครูไอ้สัตว์
<laughs>
ดูครับ ฮัลโหล ขึ้นมาบนป้าย คือ airdrop มาลงอะไรบนนี่ครับ ฮัลโหล มันไม่มีที่ลงแล้วหรือยังไง เฮ้ย ลงอะไรบนนี่ครับเนี่ย
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ข้าหัวมึงไอ้สัตว์เลยมันเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
สวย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  สายจ่อสุดเด๋เลยเบ้าอ่ะเบ้าไอ้สัตว์สีแดงเหรอยาสีแดงไอ้สัตว์เยอะสุดเลย
That's tough. They got you locked up for life, my boy. The hell wrong with you?
Enemy spotted. Huh? Huh? Huh?
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Free Fire เริ่มต้นเพียง 12 บาท ถูกโคตรๆมีทุกแพ็คทุกราคาให้เติม พร้อมโปรจัดหนักจัดเต็ม เติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com หลังเติมมีเงินคืนเป็นส่วนลดได้อีก อยากเติมผ่านไลน์ก็ทำได้ มีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเข้าไว ปลอดภัย 100%
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร
ฮะ What the fuck? What the fuck was that?
I'm not.
<laughs> Sorry, sorry.
Sunrise, sunrise, no crazy shit been on my mind.